สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีตอนเช้าๆด้วยพี่น้องเด้อครับผม หลังจากฝนหยุดตกครับพี่น้องขึ้นฝนตกแห้งครับพี่น้องฝนตกแรงมากนะครับผม แต่ก็มา ดูเนี่ยครับพี่น้องมาเบิ่งซาง มาอัปเดตสระว่ายน้ำอัปเดตโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ตอนนี้สร้างกำลังเฮ็ดแบบพี่น้องทำแบบนะครับ ทำแบบเพื่อจะเทปูนครับผม สระว่ายน้ำกำลังสิใส่แบบเหล็กพี่น้องใส่แบบเหล็กนะครับผมนะครับพาไปเบิ่งนั้นได้ครับพี่น้อง บรรยากาศตรงไฮตรงหน้า มิตรหญ้าพี่น้อง มิตรหญ้าแต่ว่าหญ้าหลายๆจังซี่มันย่ำตัดขึ้นบัดนี้เขาไม่สิมีตะเขาเลยพี่น้องบัดนี้ ย่ำตัดเพิ่นสิตัดอยู่ประมาณ2รอบครับพี่น้อง ตัดประมาณ2รอบนะครับ ด้านนี้ก็สระว่ายน้ำของเรานะครับสระว่ายน้ำบ้านแสงทองฟินแลนด์ครับผม กำลังใส่แบบ <laughs> กำลังใส่แบบเทพปนยับปิดหนาวเว้ย ครับผม ครับ ใส่แบบประมาณอีกประมาณน่าจะ2 วันครับผมเพราะว่าใส่แบบแล้วก็ที่ จะเทปูนครับผมเทปูนเทลินครับ ปรับหน้าดินกำลังปรับหน้าดินนะครับผม ฝนตกบ่ขึ้นพี่น้องแห้งๆบ่ขึ้น มันสไลด์ลงไปเห็นบ่ หรือใส่แบบเทปูนนะครับ แล้วก็จะพับเหล็กลงนะครับเทปูนเทลินนะครับจะเททั้งสองฝั่งครับ ผู้รับเหมาวันนี้คุมงานเองนะครับผมพี่เสือคุมงานเองนะครับวันนี้
อ๋อแสดงว่าบ้านหลังนั้นอยู่ได้อะดิบอกว่าอยู่ได้ บ้านก็ไปอยู่หลังนู้นด้วยอ๋อหน้ามัน หลังนี้ขี้ไม่ไปอยู่ที่หาต่อกันมันดูมืดเลย
มาอัปเดตให้เบิ้งก่อนเลยพี่น้องเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม ถ้าเทเสร็จก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม สวัสดีครับพี่เสือสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณละหมอพี่น้องคุมงานเองพี่น้อง พี่เสือคุมงานเองเลยครับวันนี้
เคลียร์หรือเปล่านี่ ตัวนี้เด้อก็ได้หรือไม่คนนะครับพี่เนี่ย เขาได้ยังงานกับคุณดูก้อนบนก้อนน่ะ ข้างหน้าเออแต่มันพอนี่เบิ้ลเลยเนี่ยอีกก้อนนึงเนี่ย
เทออกเลยป่ะสร้างเนี่ยเทออกไปเล่นป่ะ
ครับอ้อมมันยันแบบมันล่ม
โอ้ โอ้มันเดี๋ยวสิใจดินป่ะมันนี่
เดี๋ยวดินตอนนี้เนี่ยดิน
โอ้ยดันขึ้นจังเสียเลยทีโอ
แม่นครับ
้
น้ำเทมันแห้งเลย
โอ้แต่ผู้รับเหมาคุณคุมงานเลยพี่น้องเนี่ยสร้างใหญ่เลยนี่จังในเป็นตาหนาตาลอยโซ่หนาตายนะ <laughs> ปิดหน้าปิดตายคนละลอยไหม นี่ครับ หมอน้องของมันกับสร้างครับพี่น้อง เทปูนแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นสี่เหลี่ยมเลยพี่น้องมันนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วปกติประมาณอีกมือสองมือครับผมเสร็จเทเพราะว่า ใส่แบบเล็กมันจะโดนแน่ครับผมปฏิเฮ็ดมองเป็นขาใหม่พี่น้องเห็นปะเป็นขา ครับที่เป็นขาตั้งขึ้นให้มันระดับเดียวกันเบิดครับผม
อันนั้นก็ผีกันปูนไอ้เบิดแบบปูนไอ้เด้อ
ให้ระดับเดียวกันหมดนะครับ
ยินบ่โม่ กันปูนไอ้ปูเบิดแบบปูนให้เขา
ไปพี่น้องไปเบื้องล่างร้านกาแฟ ข้างล่างกาแฟก็ได้เตรียมเทปูนแล้วพี่น้องเทพื้นปูนร้านกาแฟที่ทำใหม่นะครับผมไปพี่น้องไปเบื้องด้านนะครับพี่น้อง
ปูนให้เขา มันนั่งกับเอาปูมาเอาบ่ผมไม่ได้นี้
ครับพี่น้องอันนี้ด้าน ห้องน้ำครับผม
เฮ็ดมือมาว่า
ห้องน้ำนะครับผม
บอกว่าห่มหนาวแม่
ตอนนี้พี่เสือก็ระดมช่างมาอีกแล้วครับระดมช่างมาลุมห้องน้ำอีกแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังเทปูนพี่น้อง เทปูนแล้วนะครับผม
ผมได้อะไรเนี่ยนะ
เทวันมาเนี่ย
เข้มก่อน
โอ้ครับทีมสร้างมาอีก7 คนนะสร้างเนาะ มาอีก7 คนครับพี่น้องพี่เสือเอามาอีก7 คนนะครับ มาดูห้องน้ำมาปูกระเบื้องนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างครับพี่น้อง
ม่วงมันเขา ผู้เดียวเนี่ยเป็นผู้เดียวได้ไหมเดี๋ยวนั้นว่า ลูกพ่อเฒ่าพี่เสีย เราเป็นผู้เดียวพ่อเฒ่าเรา
พอเงี้ยแล้วเห็นเองเก่งแล้วเนาะ แล้วเห็นงามๆหมอแล้วเห็นผู้เดียวจับผู้เดียวพร้อมเด้ แล้วเห็นได้ผู้นี่
เป็นบ้า
แล้วต้องเห็นได้ว่าไงว่าจะว่า
ความสามารถพิเศษ
เฮ็ดผู้เดียวพร้อมแล้วก็งามพร้อมแล้วเบิ่งจะมันเป็นว่าบ่งามเด้ พอเงี้ยแล้วเห็นผู้เดียวเราจับเอาเองเฮ็ดเอาเองวัดเอาเองพร้อม คือเก่งถึงจะว่า
นี่พอต้องห้างผมจะเล็กน้อยมาก้นปวดซอยมืออื่นน่ะ อันนึงผมจะเลี้ยงสาก่อน
ครับ ทีมสร้างพี่น้อง
เดี๋ยวเล็กน้อยมาก้นปวดซอย
เสียเอาทีมสร้างปูนมา
ได้เร็วขึ้น
นะครับเนาะปูกระเบื้องนะครับผม
บ่ให้ยกนัก ผู้สาวห้ามยกนัก
<laughs> ใส่แต่ฝีมืออย่างเดียววะ
มันก็บอกแต่เสียแม่เสียหมูทักเลย
<laughs> ครับพี่น้อง
เอาแค่10ก็ได้ แต่
มาอีก7 คนนะครับช่างมาอีก7 คนนะครับผมมาลุมห้องน้ำครับพี่น้องโอ้เสียเดียวแบบใบเยอะพี่น้องเนาะ เนี่ยเที่ยวตั้งแต่วัน2-3 วันที่แล้วนะครับผม ครับพอไงเราเห็นตัวเองไว้ด้วยครับทำเอง วัดเองทุกอย่างทำเองหมดเลย แน่นอนความสามารถพิเศษนะครับผมความสามารถพิเศษ แมนพอยังเราเห็นผู้เดียวความสามารถพิเศษจับเองวัดเองของแท้ แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนโอ้สิขอเดี๋ยวขอเบอร์แล้วไป สิขอเบอร์จะไว้ ความสามารถพิเศษอันไม่ก็ได้เล็กก็ได้พ่อใหญ่ แม่นบ่ เฮ็ดใบก็ได้เล็กก็ได้เห็นบ่ได้หมดเลยใช่ไหม เก่งนะพี่น้อง ครับพี่น้องด้านนี้ก็ร้านกาแฟนะครับผมร้านกาแฟด้านหลังออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์นะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังบ้างพี่น้องเพิ่นตกแต่งภายในจังไดแหน่ครับพี่น้อง ฝนก็เศร้าสาดแล้วครับผมฝนไม่สาดแล้วนะครับผม ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ได้มาติดไม้ระแนงนะครับไม้ระแนงกันตกครับพี่น้อง ด้านในก็เริ่มเทปูนนะครับผมเทปูนนะครับเทปูนปูกระเบื้องนะพี่น้อง ครับ ทีมงานพี่เสือนะครับทีมงานพี่เสือลุยยาวเลยครับผม นะครับเริ่มเทปูนแล้ว เทปูน ชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ ตอนนี้สร้างทีมเทปูนนี่เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ด สระว่ายน้ำครับผมไปใส่แบบสระว่ายน้ำนะครับเตรียมตัวจะเทปูน เทขางครับผมเทขางเทลิ้นนะครับเนาะ โอ้ เทปูนอย่างดีเลยตัวนี้ เทปูนอย่างดีเลยนะครับ เพิ่นเปลี่ยนหลังคาออกอะโอเคอยู่ครับพี่น้องบ่ฮ้อนบ่หยังนะครับก็โอเคเย็นดีครับมันมีฉนวนกันความร้อนครับพี่น้องมีฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับ อากาศเย็นดีอยู่ กำลัง built-in ใหม่นะครับ built-in ใหม่เทปูนใหม่อันนี้กระจกก็ได้ขยายครับผมปกติอยู่ช่องนี้ครับพี่น้องปกติอยู่ช่องนี้นะครับ ก็ขยายมาไว้ฝั่งนี้นะครับผม แม่น้อย กำลังทำความสะอาดนะครับพี่น้อง ทำความสะอาดทำความสะอาด บรรยากาศตอน สายๆจะหน่อยครับผม ตอนนี้ทีมสร้าง อะไรลงมือแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งทาง คาเฟ่นะครับทางคาเฟ่ของเราและทางหอพักว่ามันนี้มีสร้างมาบ่ครับผม มีช่างมาไหมนะครับเนาะ มีช่างมาทำงานหรือเปล่าครับผม แม่น้อยก็เฮ็ดงานตอนเช้าครับแม่น้อยสวัสดีครับแม่น้อย
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดงานตั้งแต่ตี 5เลยพี่น้องเนี่ยตั้งแต่สร้างใหม่มาปล่อยหมาผมนะ <laughs> ขยันครับแม่น้อย
โอ้ย
พา FC เบิ่งกัน
ขอบคุณจ้ะจ้ะ
เบิ่งโครงการกันแม่ครับแม่กินข้าวแล้วแม่กินข้าวยัง
จ้ะไปเลยลูก กินแล้วครับกินแล้วจ้าจ้ะ
โอ้ครับผมครับ เดี๋ยวพา FC รอกัน
จ้ะ
แม่น้อยตื่นแต่เช้าทำความสะอาดเบิ่งเลยพี่น้องของครัวของหยังขยันครับนี่แม่น้อย ฝนตกพี่น้องคือฝนตกทั้งคืนเลยพี่น้องฝนตกแห้ง ตกทั้งคืนเลยนะครับฝนอย่างใดมานอนเนาะ มันเละมันเละมันเละตุ้มเป๊ะเลย พัดทำปงแดง แสงลำไร น้ำก็เรียบร้อยแล้วครับผมน้ำประปาก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วคือว่า 95% แล้วครับผมมาประปา แล้วแต่เดินท่อครับผมเอาท่อลงใต้นะครับผม ประปาแสงทองฟินแลนด์เสร็จหมดแล้วนะครับแล้วแต่วางท่อใหม่ให้สวยงามก็พอแล้ว แต่วิดเปิดก็โอเคแล้วครับพี่น้องผีเสื้อไม่ใช่เรียบร้อยแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ระบบอัตโนมัติเลยได้พี่น้องเนี่ย ระบบอัตโนมัติ ก็ว่าน้ำบกลงเนี่ยสิอันลูกแรกก็ลงอ่ะน้ำที่ใดขึ้นครับพี่น้อง พาชม โครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์ครับ ก็จะมีแต่ทีมสร้างมาปลูกกระเบื้องขึ้นก่อนเลยพี่น้อง ทีมช่างมาปลูกกระเบื้องเหมือนเดิม ทั้งหมดดำให้ดำหน้าทางหน้าลุงชัยครับพี่น้อง ดำให้ดำหน้า บรรยากาศ ทีมสร้าง โอ้พี่น้องหอพักเข้าไกลแล้วพี่น้อง หอพักเราใกล้เสร็จแล้วนะครับผม เราจะติดหมอ เราจะติดหมอ รอ ครับพี่น้องบรรยากาศหอพักนะครับ เดี๋ยวจะอันนั้นเดี๋ยวจะติดคือเก่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะติดกระจกครับผม โฮมสเตย์ก็เป็นอย่างเงียบอยู่พี่น้องโฮมสเตย์ โฮมสเตย์เป็นเงียบๆอยู่นะครับผมแต่ว่ามันนี่มีคือจัง เห็นสร้างเขาบ่เบิ่งงานอยู่มันนี่ครับพี่น้อง เห็นสร้างเขาบ่เบิ่งงานอยู่ ครับสร้างโฮมสเตย์เห็นเพิ่นเขามาแบบบ่เบิ่งงานอยู่ครับ สามหลังเฮ็ดตะกอนหมู่ท่านแล้ว เราลุ้นเราชอบพี่น้องว่าผู้รับเหมาเพิ่นสิเฮ็ดจังไดต่อครับผมโฮมสเตย์นะครับผม บอสได้สั่งไปเด็ดขาดแล้วนะครับบอสสั่งเด็ดขาดแล้วว่า ให้เขามาเบิ่งเรื่องนั่นนะครับพี่น้อง เราลุ้นเราชมนะครับว่าจะเป็นแบบใดครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องมื้อนี้สร้างในพระเพื่อนกับมาอัปเดตโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์อัปเดตสระว่ายน้ำครับผมขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะเจ้าจันเนี่ยขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยและสวัสดีครับ